หมุน three-way นะครับ
ตัวนี้ยาอะไรก่อนครับ
เอาน้ำเกลือเข้าเครื่อง
หมุนหมุนแคมแดง โอเค
อ่าโอเค พอมันเริ่มสีน้ำเงินเริ่มใสแล้ว โดยประมาณประมาณ 200ซีซีแล้วก็พอไม่อย่าเพิ่ง clamp อะไรนะครับ กด stop ก่อน บางคนชอบ clamp ก่อนแล้วเครื่อง alarm แล้วต้องได้แก้เครื่อง
หมายถึงว่าให้คืนเลือดแบบนี้
บางคน
หมุนทีเวอย่างเดียวเนาะ
กด stop ก่อนแล้วอยากจะมา clamp เดี๋ยวค่อย clamp เพราะเครื่องไม่ได้ซีเรียสแล้วกด
อืม
กูบอกมันก็ได้บอกว่ายา
stop กด end treatment
พอ
กูกูลืม
เอาเลือด
พอ end treatment สิ่งที่จะมีปุ่มพวกนี้
เมตาน็อกจ็อกซิล
พี่จะมาให้กด same หรือ new นะคะให้กด discard all ไปเลย discard all
คือ คือเลือดต้อง
แล้วก็มันถามว่าจะ return blood ไหมเขา return ด้วย manual แล้วเขาต้องกด no ดังนั้น
บิดคนไข้
กด no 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 ทั้งหมดนะคะ
แล้วเอาน้ำเกลือเข้ามาใน
เอาเข้า ใส่สีน้ำเงิน
discard all no
เออสีฟ้า
แล้วกด accept
เข้าแดง
มันก็จะบอกให้เราเนี่ย clamp นะ
แค่สี่ แล้วให้มันคืนเลือดให้เลือดให้คนไข้
clamp แดง
ให้มันใส
clamp
ให้มันใสให้มัน
แล้วก็เข้าไปหา
น้ำเงิน
จางๆก็ได้เออ
หรือดูน้ำเกลือที่เรา mark ไว้ก็ได้ 200 อะไรเงี้ย confirm all accept อ่ะ ต่อไปน้ำยา clamp น้ำยาด้วยนะ ก็คือ clamp เหมือนเราปกติ
หมดตัว
ทุกตัวเหมือนเหมือนเครื่องนั้นเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงปึ๊บ
เอาสแกนม่วงปะเดี๋ยวสแกนม่วงปะ
น้องสแกนแล้ว
เอา
เซ็นให้พี่ครบไหมมีกี่คนบนโอ้ยทำไมเหลือเก้าคน
ไม่ดีไม่ได้เซ็นไม่ดีไม่ได้เซ็น
เหลือแม่บี
ไม่ดี
เอาเสร็จแล้วนะ
ป้าปุ๋ยทำ
พี่
อันนี้
เหรอ
ปุ๋ยอ่ะ
คนคนละชุด อ่ะพอทำเซตก็กด next มันก็จะมี auto ตัวนี้มันถึงใจปัจจัยมันก็จะมี
ปุ๋ย ปุ๋ยเซ็นนี่ก่อน
fix ไว้นะครับ auto
ปุ๋ยเซ็นปุ๋ยเซ็น
unload auto นี้ก็กด unload ก่อน มีปุ่มไหนให้กดก็กดไปนะครับ
มันเอ็นที่เมนแล้ว
ปุ๊บแล้วก็ accept
อ้ามตา
อ่ะมันก็จะเริ่มบอกละ
ป้าปุ๋ยมารอบบ่ายแล้ว
เอาถุงออกตัวเด้อ
เดือนอะไรแล้ว
มันก็จะเริ่มโชว์
ช่ำชอง
พี่ปุ๋ยทำจนตัวเองรับตาต่อเสร็จกันเลยนะ
แรง
อันนี้มันมีแล้วครับ มันจะบอกบังคับให้เราเอาถุงออก
ก็เสร็จแล้วคือเอาถุงออกได้
แม่น
อะไรยัง
หมดแล้วเนาะนิว
เรียบร้อย